X แกน Y แกน Z ต้องทำไมกันตั้งฉากกันทั้งสามแกนใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้นระนาบ x y ที่ให้เห็นชัดเจนที่สุดก็คือผนังบอร์ดกระดานแผ่นนี้ทั้งหมดนั่นเอง เราเรียกว่าระนาบ x y เพราะมันอยู่แกน x ก็อยู่กับมันแกน y ก็อยู่กับมันเราเรียกว่าระนาบ x y ก็คือแผ่นแผ่นกระดานแผ่นนี้แหละนะฮะเราเรียกว่าระนาบ x y ระนาบ x y ถ้าเราจะเรียกว่าระนาบ x z นะฮะ x z x z ถ้าเราจะตั้งชื่อว่าระนาบ x z มันก็คือแผ่นที่มันรองรับตรงนี้อยู่แผ่นตรงนี้ แผ่นที่มันแกน x ก็อยู่กับมันแกน y ก็อยู่กับเอ้ยแกน z ก็อยู่กับมันระนาบ x z นี่คือระนาบ x z x z ระนาบ x z
ถ้ามันเป็นระนาบ
มันตัดเข้าไปอย่างเงี้ย
x y จะเป็น y ถ้าเป็นระนาบ x y จะ
นี่คือระนาบ x z ที่มันพุ่งมานี่แกน z มันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมแกน x ระนาบตรงนี้นะครับมันต้องทับ x พอดีนะ ทับ x พอดีเป๊ะเลย x นี่แนว x อยู่นี้ตั้งฉากกับแนว x มาเลยแกน z ก็พุ่งมาอย่างนี้ เราเรียกตัวนี้ว่าระนาบ x z ระนาบ x y คือที่ติดอยู่ผนังนี่เลยเรียกว่าระนาบ x y และที่ถ้าเป็นระนาบ y z ล่ะ ระนาบ y z ก็จะหมายถึงระนาบตรงนี้ ถูกไหมนี่นี่คือแผ่น แผ่นกระดาษแผ่นนี้ เนี่ยมันอยู่อย่างเงี้ย แกน z ก็อยู่บนระนาบ y z แกน y ก็อยู่บนระนาบ y z เนี่ยแกน y ทั้งแกนนี่คือระนาบ y z แต่เราเขียนไงให้ดูรู้เรื่อง เราต้องเขียนเป็น นะฮะขนานตามแนวนี้มา ระนาบสามระนาบ อย่างนี้เราเรียกว่าระนาบเพราะว่าแนวนี้ต้องอยู่บนอันนี้ทั้งหมด แนวนี้อยู่ทั้งหมด ดูทีละสามอันอาจจะงงมาดูทีละสองอันบ้าง ต้องทำความเข้าใจเรื่องระนาบนิดนึงมันจะทำให้จินตนาการ สามมิติได้ชัดเจนขึ้น สมมุติว่าพี่ให้เราเขียนระนาบ x เท่ากับสาม นะระนาบ ระนาบ x เท่ากับสามระนาบ y เท่ากับลบสองอย่างเงี้ยนะฮะระนาบอยู่บนแกนพิกัดเดียวกัน อยู่บนแกนพิกัดเดียวกัน นะ z พุ่งออกมานี่ นี่แกน z origin ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะทีนี้สามมิติแล้ว x เท่ากับสามน้องก็ลากไปสามหน่วย ระนาบมันต้องขนานไปตามแนว z นะครับถึงจะเห็นชัดเจน น้องก็อาจจะลากมาอย่างนี้ ตัดภาพมาเป็นแผ่นแผ่นกระดาษแผ่นหนึ่ง ก็พอไม่ต้องเขียนเต็มมันเต็มก็ไม่ดูไม่รู้เรื่อง คำว่าระนาบนี่มันไปไม่มีจบจบสิ้นนะครับลากไปได้ขนาดไหนก็ได้นะกว้างไปยังไงลึกไงก็ได้สูงไงก็ได้แต่มันเป็นแค่แผ่นบางๆแผ่นหนึ่งคำว่า plane หรือระนาบ นะฮะ plane หรือระนาบนี่คือระนาบถ้าเราให้มันเป็นตรงนี้ นี่คือระนาบ x เท่ากับสาม x เท่ากับสาม y เท่ากับลบสอง y ติดลบก็ดึงลงมา y ติดลบ y ติดลบ นี่คือระนาบ y เท่ากับ ลบสอง นะฮะตรงนี้เป็นศูนย์ลบสองศูนย์ ตรงนี้จุดที่กราฟตัดเป็นสามศูนย์ศูนย์นั่นเอง สังเกตไหมว่าทีนี้ระนาบสองระนาบ มันจะเห็นว่าระนาบมันตัดกันอยู่อย่างนี้ นะฮะระนาบนี้นะ ระนาบนี้คือระนาบ y เท่ากับนี่อันนี้ก็ตัดลงมาในแนวนี้ ถูกไหมอันนี้ตั้งลงมาในแนวนี้ น้องสังเกตเห็นรอยตัดของระนาบไหมที่เรียกว่าเทรสรอยตัดของระนาบ นี่คือระนาบอันหนึ่งตั้งลงบนระนาบตัวนี้รอยตัดที่มันเกิดขึ้นเป็นแนวเส้นตรงไหม ระนาบที่มันตัดลงตรงนี้ มันจะเป็นแนวเส้นตรง นะฮะแนวเส้นตรง ทำไงให้มันเห็นชัดเจนได้ มันต้องใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกอธิบายชัดเจนแต่พี่ทำคอมพิวเตอร์ไม่เป็นคือปัญหามัน เนี่ยจะมีรอยตัดตรงนี้เกิดขึ้น เนี่ยนี่คือรอยตัดของระนาบรอยตัด รอยตัดมันจะเป็นรูปแนวเส้นตรง ระนาบสองระนาบตัดกันเป็นเส้นตรงรอยตัดเส้นเป็นเส้นตรง รอยตัดเป็นแนวเส้นตรงเส้นหนึ่ง ทุกครั้งเลยนะครับระนาบสองระนาบตัดกัน มันจะเป็นแนวเส้นตรงเสมอ ระนาบสองระนาบนี่เป็นแนวเส้นตรงที่มันเกิดจากรอยตัดของระนาบ ระนาบหนึ่งนอนอยู่นี่ระนาบหนึ่งตัดลงมานี่ เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงระนาบพี่อยากให้เรามองว่า ระนาบก็คือแผ่นกระดาษแผ่นหนึ่งบางๆใช่ไหมครับสมมติว่า หนังสือเล่มนี้มันเป็นเกิดจากระนาบสองระนาบนี่คือระนาบระนาบหนึ่งผนังปกหนึ่งเป็นระนาบหนึ่งผนังอีกปกหนึ่งเป็นระนาบหนึ่งมันเอียงไปอย่างเงี้ยอันนี้ก็เอียงมาอย่างเงี้ยมันตัดกันก็จะเกิดเป็นรอยตัดเป็นสันหนังสือเป็นแนวเส้นตรงขึ้นนั่นเอง ถูกไหมทุกครั้งเลย ทุกครั้งเลยทีนี้ ถ้าเรามองว่าเส้นตรงในสามมิติคือปากกา อันนี้คือระนาบระนาบหนึ่ง จินตนาการตามนะครับ มันคุยกันความสวยลดลงอีกแล้ว เพิ่มความสวยตั้งใจเรียน ยากว่ะถ้าเพิ่มความสวยด้วยวิธีนี้ ถ้าเราให้ปากกาเป็นเส้นตรงหนึ่งเส้น อันนี้คือระนาบ ปากกาตัวนี้มันวิ่งตรงลงมาอย่างนี้ เส้นตรงกับระนาบมันตัดกันได้หนึ่งจุดไหมจะทะลุออกมาแบบนี้ไหม นี่คือ ระนาบที่เราสมมติขึ้นเส้นตรงยิงมาเนี่ยมันจะทะลุ ทะลุกระดาษมานี่คือจุดตัด ระหว่างเส้นตรงกับระนาบใช่ไหม ถูกไหมฮะทีนี้กับอีกอันหนึ่ง ถ้าเส้นตรงกับระนาบมันขนานกัน ถ้าเส้นตรงกับระนาบมันขนานกันในสามมิติเนี่ย มันจะไม่มีทางตัดกันได้เลยใช่หรือไม่ มันก็จะวิ่งมันไประนาบก็จะไปมันอย่างเงี้ยไม่มีทางแตกกันได้เลยแต่ถ้ามันไม่ขนานกันปุ๊บก็จะปักหัวลงไป ปักหัวลงไปที่ใดที่หนึ่งมันต้องมีไปตัดกันที่ใดที่หนึ่งเพราะระนาบมันไม่มีขอบเขตมันกว้างไปเรื่อยๆมันจะเอียงอยู่นิดนึงก็ตามมันก็จะพุ่งไปตัดกับกับระนาบแน่ๆมันก็ทำให้เรารู้ความหมายว่าถ้าในสามมิติแล้วระนาบกับเส้นตรงขนานกัน มันก็ไม่มีทางตัดกันแต่ถ้ามันไม่ขนานกันเมื่อไหร่มันก็ต้อง ไปตัดกันณที่ใดที่หนึ่งแน่ๆหนึ่งที่เพราะว่ามันกว้างใหญ่ไพศาลทั้งเส้นตรงและก็ระนาบระนาบก็ไม่มีขอบเขตจำกัด เส้นตรงก็ไม่มีความยาวจำกัดเช่นเช่นกัน เส้นตรงไม่มีความยาวนะครับ มีแต่ส่วนของเส้นตรงที่วัดความยาวได้ ส่วนของเส้นตรงที่เราเห็นชัดเจนนั่นแหละคือเวกเตอร์ มีจุดเริ่มต้นและมีจุดสิ้นสุด เพราะโดยปกติสัญลักษณ์ในการเขียนเส้นตรงตอนมต้นหรือมประถมต้นเนี่ยนี่คือความเป็นเส้นตรงเขาเขียนกันแบบนี้ เขาตกลงแล้วว่าเขาบอกเราแต่แรกว่าอันนี้คือรังสี รังสีคือไม่มีขอบเขตจำกัดด้วยยิงไปด้านเดียวแต่ถ้ายิงสองข้างเรียกว่าเส้นตรงความยาวไม่จำกัดแต่เราเขียนได้ไม่หมดเราลากแค่นี้ แต่เวกเตอร์มันจะบอกถึงจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดนี่คือบอกแสดงว่าเวกเตอร์เป็นส่วนหนึ่งของเส้นตรง ถูกไหม หรือแปลอีกอย่างหนึ่งก็ได้ว่าระนาบเกิดจากอะไรจุด ก็คือจุดที่บ่งบอก ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งไม่บอกความกว้างความหนาเป็นตัวบอกตำแหน่งในแกนพิกัดเฉยๆเรียกว่าจุด เมื่อเอาจุดยิงในแนวลึกเอาจุดมาเรียงร้อยต่อต่อกันไปเรื่อยๆในแนวเดียวกันเราเรียกว่าเส้นตรง เอาเส้นตรงมาเรียงกันมานอนเรียงกันเส้นตรงมานอนเรียงกันนะครับเอาเส้นตรงมานอนเรียงกันเรียงติดกันไปเรื่อยเราเรียกว่าระนาบ มันจะได้เห็นว่ามันเกิดจากเอาเส้นตรงมาติดกันเรียงเป็นเป็นแผ่นบางๆต่อไปเรื่อยๆมันเป็นระนาบ เพราะฉะนั้น พอเราพูดถึงเส้นตรงกับระนาบมันจะมีความลึกเกิดขึ้นเมื่อมีความลึกเกิดขึ้นมันจะมีการที่จะทำให้เรามองไม่เห็นอีกอันหนึ่งก็คือ แต่ก่อนเนี่ยเราเวลาเราพูดถึงสองมิติ เส้นตรงในสองมิติมันจะมีกี่ชนิดที่เราเห็นในมมสี่หนึ่งขนานกัน สองตัดกันถูกไหมครับไม่ขนานก็ต้องตัดใช่ไหมในสองมิติ แต่น้องลองมองในสามมิติดูสิ อันนี้มองเหมือน มันตัดกันไหมนี่ มันไม่ตัดกันแต่ถ้าคุณมองมาในความลึกตรงนี้คุณจะมองว่าปากกาสีดำกับปากกาสีน้ำเงินมีหักไปตัดกันที่จุดจุดหนึ่งใช่ไหม ถูกไหมครับแต่ในสามมิติแล้วมันไขว้กันไปเฉยๆมันไม่ตัดกัน มันห่างกันได้ ทันนะ เพราะฉะนั้นในความหมายของเส้นตรงในสามมิติแล้วมันจะเกิดความหมายขึ้นได้ทั้งหมดสามชนิดหนึ่ง ตัดกันสองไขว้และไม่ตัด ไขว้และไม่ตัดสามขนานกัน ขนานตรงนี้ตรงมองได้ infinity เลยนะครับอันนี้ก็ขนาน อันนี้ก็ขนาน รอบกันได้ขนานตั้ง infinity ตัว ถูกไหมอันนี้ขนานเหมือนกันอันนี้ปากไปยังไงก็ตัดแต่อย่างนี้ไม่จำเป็นต้องตัดแต่มองอย่างนี้ตัดไหมมองอย่างนี้ตัดแต่มองอย่างนี้ไม่ตัดนะ เพราะฉะนั้นในสามมิติจะมีความลึกเกิดขึ้นโอกาสที่ไม่ตัดกันก็สูงมาก เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงเวกเตอร์ น้องก็ต้องจินตนาการว่ามันอยู่ในรูปแบบนี้แต่ในความเป็นจริงแล้วเวลาเราพูดถึงเวกเตอร์เราไม่สามารถนำมาเขียนแบบนี้ได้ เสมอไป เกิดมันให้ตัวเลขมาอย่างเมื่อกี้เราเจออะไรนะลบ สอง ไอ บวก สาม เจ แค่เราวางแกนก็ตาแตกแล้วเพราะฉะนั้นเวลาเราเรียนเวกเตอร์สามมิติเราตัดทิ้งเลยว่า เราจะใช้รูปสมมุติเวกเตอร์ สามมิติ นะสามมิติเราใช้รูปสมมุติ แกนอะไรก็ช่างหัวมันเราก็วาดเป็นจุดสองจุดใดๆ พี หนึ่ง พี สอง แล้วกัน ฮะจุดสองจุดใดๆ ตั้งชื่อเป็น x หนึ่ง y หนึ่ง z หนึ่ง x หนึ่ง y หนึ่ง z หนึ่ง ตรงนี้เป็น x สอง y สอง z สอง เป็นจุดสองจุดใดๆโดยนิยามของเวกเตอร์ที่เราสัญญากันไว้เวกเตอร์ จะเป็นสองมิติหรือสามมิติก็ได้นิยามบอกว่าไงเอาเวกเตอร์ พี่บอกเราว่าไงครับเวกเตอร์มีขนาด คูณ ทิศทาง จากสองมิตินะเวกเตอร์คือสิ่งที่มีขนาดและมีทิศทาง คำว่าและพี่เปลี่ยนเป็นเวกเตอร์ มีขนาดคูณทิศทางขนาดแปลว่าความยาวของเวกเตอร์ ขนาดแปลว่าความยาว ความยาวของเวกเตอร์ขนาดคือความยาวเวกเตอร์ทิศทางคือหัวลูกศร หัวลูกศรซึ่งทิศทางเราตั้งชื่อมันอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรน้องก้อย ชื่อหนึ่งที่เขาเรียกทิศทางคืออะไรน้องหมิวน้องเหมียว น้องก๊อฟ เวกเตอร์หนึ่งหน่วยเป็นครั้งแรกที่ภูมิใจในตัวหลานมากตอบถูกเวกเตอร์ หนึ่งหน่วย เวกเตอร์หนึ่งหน่วย ทิศทางของเวกเตอร์ก็คือเวกเตอร์หนึ่งหน่วยเป็นความหมายเดียวกันทุกอย่างในสองมิติกับสามมิตินำมาใช้แทนกันได้เพราะมิติที่สามคือการยืดขยายออกมาเฉยๆเพราะฉะนั้นในการหาเวกเตอร์ลัพธ์ เวกเตอร์ลัพธ์ เวกเตอร์ลัพธ์เวกเตอร์ พี หนึ่ง ไปยัง พี สอง เวกเตอร์ลัพธ์ พี หนึ่ง ไปยัง พี สอง สัญญาว่าไงการหาเวกเตอร์ลัพธ์เอาจุดสิ้นสุดลบจุดเริ่มต้น เอ็กซ์ สอง ลบ เอ็กซ์ หนึ่ง i บวกด้วย y สอง ลบ y หนึ่ง j บวกด้วย z สอง ลบ z หนึ่ง k นี่คือเวกเตอร์ขยายไปเป็นสามมิติ i j k ทีนี้มันจะมีการตั้งชื่อเพิ่มเติมขึ้นมา <coughs> ตัวเลขตรงนี้นะฮะตัวเลขจากการสร้างเวกเตอร์ลัพธ์ตัวนี้ตัวเลขตรงนี้เนี่ย ชุด เอ็กซ์ หนึ่ง ตัวเลขชุดนี้ เอ็กซ์ หนึ่ง ลบ เอ็กซ์ สอง คอมมา y สอง ลบ y หนึ่ง คอมมาตัวเลขชุดนี้ z สอง ลบ z หนึ่งเนี่ย เราจะเรียกตัวเลขชุดนี้ว่า direction number number แค่ไง number direction number ภาษาของเราแปลว่า จำนวน ระบุ ทิศทาง ชื่อมันจำนวนระบุทิศทาง ตัวเลขชุดนี้ จำนวนระบุทิศทาง ความหมายแรกเลยถ้าเราเอาตัวเลขตำแหน่งสิ้นสุดลบจุดเริ่มต้นตำแหน่งสิ้นสุดลบจุดเริ่มต้นตำแหน่งสิ้นสุดลบจุดเริ่มต้นถ้าเราเขียนใส่ i j k แสดงว่าเราเขียนในรูปของเวกเตอร์แต่ถ้าเรายกตัวเลขออกมาเขียนในรูปของคู่ลำดับ เราจะเรียกตัวเลขชุดนี้ว่า direction number หรือจำนวนระบุทิศทาง เมื่อมันเป็น direction number หรือจำนวนระบุทิศทางแล้ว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  ตัวเลขตัวนี้มันจะบ่งบอกอะไร นะบ่งบอกอะไร มันจะบ่งบอกบ่งบอกกัน การขนานกันของเวกเตอร์นั่นเองการขนานกัน กับไม่ขนานกัน ขนานกันกับไม่ขนานกัน ไม่ขนานขนานกันกับไม่ขนาน ไม่ขนานกัน ถ้าขนานกันก็คือจำนวนชุดนี้เป็นชุดของตัวเลขชุด เดียวกัน ขนานกันก็คือตัวเลขชุดนี้เป็นชุดเดียวกัน ขนานกันเมื่อ Direction number เป็น ตัวเลข ชุด เดียวกัน อ่าเพราะนั้นก็คือไม่ขนานก็คือคำพูดตรงข้ามอยู่แล้ว คณิตศาสตร์มีแค่นั้น Direction number ดี เอ็น เป็นตัวเลขชุดเดียวกัน เดี๋ยวมาแปลความหมายคำว่าตัวเลขชุดเดียวกันด้วยนะฮะเดี๋ยวจะงง เช่น ถ้าเราไปเจอ i บวก j บวก k อย่างเงี้ยเวกเตอร์ตัวเนี้ย มันขนานกันไหมถ้าเราไปเจอ a b เป็น สอง i สอง j สอง k direction number ดี เอ็น ชุดนี้เท่าไหร่ครับ หนึ่ง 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 ใช่ไหมตัวเลขตัวนี้ออกมาเขียนตัวเลขชุดนี้ล่ะ ดี เอ็น ชุดนี้ล่ะครับ สอง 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 เนี่ยตัวเลขชุดเดียวกันหมายความว่าถ้าน้องเอาตัวเลขตัวหนึ่งมาคูณ คูณมันมันก็จะกลายเป็นอีกชุดหนึ่งได้เอาตัวเลขตัวหนึ่งมาหารมันก็กลายเป็นอีกชุดหนึ่งได้เราเรียกตัวนี้ว่า ตัวเลขชุดเดียวกัน ก็เราเห็นทันทีว่าเออเวกเตอร์ A กับ B ทำไมขนานกันไหมขนานกันเพราะว่าอะไรครับ สอง เอ เท่ากับ B ตัวเลขสเกลาสองเป็นตัวเลขที่มากกว่าศูนย์คูณกับ A แล้วเท่ากับ B ได้แสดงว่าเวกเตอร์สองเวกเตอร์ทำไมกันขนานกันจากรูปสองเวกสองมิติเวกถูกไหมเวกเตอร์สองมิติ ถ้าตัวเลขที่ใช้คูณเป็นเครื่องหมายลบ แล้วทำให้ A กับ B เท่ากันได้แสดงว่าเวกเตอร์สองเวกเตอร์ขนานกันในทิศทางตรงข้าม เพราะฉะนั้นสมมติพี่ตั้งเวกเตอร์ c ขึ้นมาเวกเตอร์หนึ่งก็คือลบ สาม i ลบ สาม j ลบ สาม k อย่างเงี้ย ก็แสดงว่าถ้าเราเอาลบสามคูณ a แล้วมันเท่ากับ c ได้ เรารู้กับว่าไงฮะ a กับ b ขนานกันทิศทางตรงข้าม ตรงนี้เราก็รู้ทันทีว่า a กับ c ทำไม ขนานทิศทางตรงกันข้ามกัน เพราะตัวเลขที่เราใช้คูณเป็นลบ ถูกไหมเราเรียกลักษณะตัวนี้ว่า direction number คือชุดตัวเลขที่เป็นชุดเดียวกันคือสามารถปรับสเกลโดยการเอาตัวเลขอีกอันหนึ่งคูณแล้วทำให้เท่ากันได้เป็นตัวการบ่งบอกการขนานกันของชุดเวกเตอร์ในสามมิติ นะอยากรู้มันขนานกันไหมก็ดูชุดตัวเลขชุดเดียวกันไหม ขนานทิศทางเดียวกันไหมก็ดูเครื่องหมายที่ใช้คูณ direction number ทีนี้ ถ้าพี่ตั้งชื่อ direction number ตรงนี้ให้มันสั้นขึ้นตรงนี้ x สองลบ x หนึ่งนะฮะ y สองลบ y หนึ่ง z สองลบ z หนึ่งพี่ตั้งชื่อเป็น ai บวก bj เป็นตัวเลขเล็กๆบวก ck จะได้ไม่ยาวเกินไป เราเรียกตัวนี้เวกเตอร์ลับเมื่อเรามีเวกเตอร์ลับสิ่งแรก ที่เราต้องแปลออกมาคืออันแรกเลยเวกเตอร์ใดๆหนึ่งตัวน้องต้องหาอะไรเป็น